สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มีท่านใดที่ชอบอ่านหนังสือแนวผจญภัยในป่าบ้างครับ ผมเป็นคนที่ชอบอ่านและชอบฟังเรื่องเล่าเรื่องลึกลับในป่า เพราะทำให้เราได้มีจินตนาการ นึกถึงภาพป่า ภาพสัตว์ป่าที่สวยงาม น่าตื้นเต้น ลึกลับ และหนังสือเรื่องหนึ่งที่เป็นที่หนึ่งในดวงใจของผม และคิดว่าก็เป็นหนึ่งในดวงใจของหลายๆคน รวมถึงท่านผู้ฟังด้วยใช่ไหมครับ ท่านคงเดาออกใช่ไหมว่าเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ เรื่องนั้นคือ เพชรพระอุมา บทประพันธ์ของพนมเทียน วันนี้ผมขอสรุปเล่าย่อๆ ให้ท่านได้ฟังเป็นเกร็ดความรู้ เผื่อท่านใดฟังแล้ว อยากกลับไปหยิบหนังสือ หรือเปิดฟังเรื่องเพชรพระอุมาอีกครั้งสำหรับประวัติของนวนิยายเพชรพระอุมา เพชรพระอุมาเป็นนวนิยายแนวผจญภัยในป่าลึกที่เขียนโดยพนมเทียน หรือนามจริงว่า ฉัตรชัย วิเศษสุวรรณภูมิ ซึ่งท่านถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยท่านเริ่มเขียนและตีพิมพ์เป็นตอนๆในนิตยสารรายสัปดาห์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และได้รับการรวมเป็นเล่มในภายหลัง สำหรับการแต่งเรื่องนั้น พนมเทียนเป็นนักเขียนผู้มีความสนใจและรอบรู้ในหลายแขนง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องป่า การล่าสัตว์ ประวัติศาสตร์ โบราณคดี และตำนานลี้ลับ ท่านได้ใช้เวลาค้นคว้าข้อมูลอย่างละเอียดลึกซึ้ง ทั้งจากเอกสาร แผนที่ การสัมภาษณ์ผู้รู้ และประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเดินทางเข้าป่าทำให้รายละเอียดในเรื่องมีความสมจริง น่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นชื่อพืชพันธุ์ สัตว์ป่า ภูมิประเทศ อาวุธยุทโธปกรณ์ หรือแม้กระทั่งภาษา และวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆ การผสมประสานข้อมูลจริงกับจินตนาการอันบรรเจิดนี้เอง ที่ทำให้เพชรพระอุมามีความโดดเด่นและมีชีวิตชีวา เพชรพระอุมาเริ่มต้นตีพิมพ์เป็นตอนๆในนิตยสารรายสัปดาห์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งในยุคนั้นการอ่านนวนิยายเป็นตอนๆในนิตยสารเป็นที่นิยมอย่างมาก พนมเทียนเขียนเรื่องนี้ต่อเนื่องยาวนานถึง สามสิบห้า ปีเต็ม โดยเขียนจบสมบูรณ์ในวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถือเป็นหนึ่งในนวนิยายที่ใช้เวลาเขียนยาวนานที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก และเป็นนวนิยายที่ยาวที่สุดในภาษาไทยที่เขียนโดยนักประพันธ์เพียงคนเดียว ความยาวและระยะเวลาการเขียนที่ยาวนานนี้เอง ที่ทำให้ผู้อ่านจำนวนมากเติบโตมาพร้อมกับนวนิยายเรื่องนี้ โดยนวนิยายเรื่องนี้แบ่งออกเป็นสองภาคใหญ่ๆ แล้วรวมเล่มแล้วได้ทั้งหมด สี่สิบแปด เล่มจบ โดยภาคแรกคือตอนพรายมหากาฬ ซึ่งประกอบด้วย ตอนพรายมหากาฬ ดงมรณะ ไพรนรก อาถรรพ์นิทรานคร ป่าโลกล้านปี จอมผีดิบ มรณะกำเนิด แง่ทรายจอมจักรา และภาคสมบูรณ์คือ จอมพราน ซึ่งประกอบด้วย จอมพราน ไอ้งาดำ จอมจักรา มรณะป่า มรตยูดำ รวมแล้วสองภาคจำนวน สี่สิบแปด เล่ม เพชรพระอุมาได้สร้างปรากฏการณ์และมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อวงการวรรณกรรมไทย และผู้อ่านหลายเจเนเรชัน ตัวละครอย่างพรานรพิน ไพรวัน แง่ทราย คุณหญิงดาริน วราริศ มาเรียฮอฟแมน ด็อกเตอร์สตีเฟนส์ กลายเป็นที่รู้จักแล้วรักใคร่จนเสมือนมีชีวิตจริง นวนิยายเรื่องนี้ยังเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนรุ่นใหม่หลายคน และถือเป็นหนึ่งในหนังสือที่คนไทยควรอ่าน และเป็นมรดกทางวรรณกรรมที่ทรงคุณค่าของชาติ แม้จะมีความพยายามในการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์หลายครั้ง แต่เนื่องจากความซับซ้อนและขนาดของเรื่องทำให้การดัดแปลงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง และยังไม่เคยมีการสร้างสรรค์ที่สามารถถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ของนิยายได้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่แฟนๆ คาดหวัง เอาละครับ ฟังเรื่องคนแต้มกันมาแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องย่อของเพชรพระอุมา โดยสรุปเนื้อเรื่องย่อเพชรพระอุมา เป็นเรื่องราวการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของคณะเดินทาง ที่ต้องเผชิญกับอันตรายจากธรรมชาติ สัตว์ป่าดุร้าย ตำนานลี้ลับ และภัยเหนือธรรมชาติ ในป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ไพศาลของอาณาจักรลี้ลับแห่งอุษาคเนย์โดยภาคแรกเป็นการเดินทางสู่ดินแดนลี้ลับ และการเผชิญหน้ากับความเร้นลับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อมรวเชษฐาวราริศอดีตราชองครักษ์ผู้เปี่ยมด้วยความกล้าหาญได้ว่าจ้างรพินไพรวัน สุดยอดพรานป่าผู้มีชื่อเสียงและประสบการณ์โชกโชน ให้เป็นหัวหน้าคณะนำทาง ในการออกค้นหาพันโทหม่อมเชษฐาวราริศผู้เป็นน้องชาย ซึ่งหายสาบสูญไปในป่าลึก ระหว่างการสำรวจหาขุมทรัพย์เพชรพระอุมา โดยเนื้อเรื่องได้กำหนดให้คณะเดินทางประกอบด้วย มรวเชษฐาวราริศผู้นำคณะผู้มีความเด็ดเดี่ยวและคุณธรรมสูง คุณหญิงดารินวราริศน้องสาวของเชษฐาและคู่ปรับคู่รักของโรพิน เธอเป็นสาวผู้เฉลียวฉลาด ทะเยอทะยาน และมีความกล้าหาญไม่แพ้ชาย มาเรียฮอฟแมน หญิงสาวชาวต่างชาติผู้เป็นเพื่อนสนิทของดาริน มีความเชี่ยวชาญด้านชีววิทยา ดรสตีเฟนส์ นักวิทยาศาสตร์ผู้มาพร้อมกับมาเรีย สนใจการศึกษาธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตในป่า บุญคำ เกิด เสย ขนอง เหล่าพรานคู่ใจ และลูกมือที่จงรักภักดีของโรพิน การเดินทางจากไพรมหาการ สู่ดงมรณะ และไพรนรก คณะสำรวจต้องเผชิญกับอันตรายรอบด้าน เช่น สัตว์ป่าดุร้าย ไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งยักษ์ ไอ้แหว่ง ฝูงกระทิงคลั่ง หรือสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์อย่างกริช สัตว์เลื้อยคล้ายไดโนเสาร์ และสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในป่าโลกล้านปี ภัยธรรมชาติ ป่าดิบทึบที่มองไม่เห็นแม้แต่แสงตะวัน น้ำท่วมฉับพลัน ดินถล่ม ภูเขาไฟระเบิด และโรคภัยไข้เจ็บ ตำนานและอาถรรพ์ พวกเขาเข้าสู่ดินแดนแห่งอาถรรพ์นิทราคร เมืองโบราณที่ถูกทอดทิ้ง และเต็มไปด้วยความลี้ลับ คำสาปและวิญญาณร้าย มนุษย์กินคนและชนเผ่าลึกลับ การปะทะกับชนเผ่ากินคนอย่างวายะ และการเผชิญหน้ากับจอมผีดิบ มหาอำมาตย์แห่งอารยธรรมโบราณ ผู้มีชีวิตอมตะด้วยมนต์ดำ ท่ามกลางการผจญภัยอันตรายนี้เอง คณะสำรวจได้พบกับแง่ทราย ชายหนุ่มลึกลับ ผู้มีชาติกำเนิดและพลังอำนาจอันน่าพิศวง เขามีความรู้เรื่องป่าลึก ภาษาโบราณ และวิชาอาคมเหนือมนุษย์ แง่ทรายกลายเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของโรพิน และเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ปริศนาทั้งหมด หลังจากจบภาคแรกต่อไปเป็น ภาคสมบูรณ์ ซึ่งจะไขปริศนาชาติกำเนิดและมหาอำนาจ หลังจากการเผชิญหน้ากับจอมผีดิบ และการเปิดเผยตัวตนของแง่ทราย ในฐานะแง่ทรายจอมจักรา ที่เป็นเจ้าชายรัชทายาทของอาณาจักรนิทรานครที่สาบสูญไป ภาคนี้จะพาคณะเดินทางเข้าสู่แก่นกลางของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ขึ้น โดยมีเนื้อเรื่องย่อๆ เช่น หนึ่ง การค้นหาตัวตนของแง่ทราย และการกอบกู้อาณาจักรนิทรานครจากอำนาจชั่วร้ายของจอมผีดิบ สอง ที่มาของเพชรพระอุมา ซึ่งไม่ใช่แค่เพชรเม็ดงาม แต่เป็นพลังงานอันลึกลับที่เชื่อมโยงกับจักรวาล และเป็นบ่อเกิดของอารยธรรมโบราณ สาม การเผชิญหน้ากับมฤตยูดำ ตัวตนปริศนาที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติอย่างมหาศาล และเป็นภัยคุกคามต่อมวลมนุษยชาติ สี่ การเดินทางผ่านมิติ คณะสำรวจต้องเดินทางข้ามผ่านมิติเวลาและสถานที่ เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตต่างดาว และไขปริศนาแห่งการกำเนิดของโลกและจักรวาล ความสัมพันธ์ระหว่างโรพินและดาริน พัฒนาไปอย่างช้าๆ จากความขัดแย้งสู่ความเข้าใจและความรักอันลึกซึ้ง แง่ทรายก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้โรพินก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่ ทั้งนี้แก่นเรื่องและแนวคิด เพชรพระอุมาไม่ใช่แค่การผจญภัยหาขุมทรัพย์ แต่ยังให้แนวคิดในหลาย ๆ เรื่องดังนี้ หนึ่ง ความสมดุลของธรรมชาติ การรักษาและเข้าใจพลังแห่งป่า สอง การต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว ทั้งในจิตใจมนุษย์ และพลังงานเหนือธรรมชาติ สาม ตำนานและอารยธรรมโบราณ การเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และการค้นหาความจริงของประวัติศาสตร์ สี่ มิตรภาพและความรัก ความผูกพันระหว่างเพื่อนร่วมทาง การเสียสละและความรักที่เบ่งบานท่ามกลางอันตราย ทั้งนี้แก่นเรื่องและแนวคิด เพชรพระอุมาไม่ใช่แค่การผจญภัยหาขุมทรัพย์ แต่ยังให้แนวคิดในหลาย ๆ เรื่องดังนี้ หนึ่ง ความสมดุลของธรรมชาติ การรักษาและเข้าใจพลังแห่งป่า สอง การต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว ทั้งในจิตใจมนุษย์ และพลังงานเหนือธรรมชาติ สาม. ตำนานและอารยธรรมโบราณ การเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และการค้นหาความจริงของประวัติศาสตร์ สี่. มิตรภาพและความรัก ความผูกพันระหว่างเพื่อนร่วมทาง การ การเสียสละและความรักที่เบ่งบานท่ามกลางอันตราย ด้วยพล็อตที่ซับซ้อน ตัวละครที่มีมิติ และการบรรยายที่ละเอียดละออ เพชรพระอุมาจึงเป็นนวนิยายที่มอบประสบการณ์การอ่านอันน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยจินตนาการแก่ผู้อ่านได้อย่างไม่รู้ลืมครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องย่อๆ ที่พอจะนำมาสรุปท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ หากท่านชอบเนื้อหาแนวนี้ โปรดกดติดตามช่องคนคีรีไว้ครับ วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ